สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะอุ๊ยมีเสียงนก มีเสียงการร้องด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นชนบทเยอรมันยามเช้านะคะ อันนี้เป็นในสวนหลังบ้านของเรา วันนี้ก็จะออกมากวาดใบไม้ซะหน่อย มันก็ยังกองล้นไปตรงนู้นนะนี่เยอะมากๆเลย อันนี้ก็เป็นชีวิตจริงในต่างแดนเนาะ อย่างที่บอกใครชอบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติคุณก็จะสามารถอยู่ได้เนาะ ใครที่ชอบแบบ เอ่อ เรียกว่า อีกอย่างหนึ่งอยากจะอยู่ในตัวเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เราต้องเลือกในสิ่งที่เราชอบเนาะ วันนี้เราจะมาแชร์เรียกว่าเตือนภัยนะสำหรับใครที่เอ่อชอบสเปคชาวต่างชาติเนาะ บางครั้งคุณอาจจะโดนหลอก เอ๊ะ โดนหลอกยังไง ใครที่หาแฟนโดยการที่ทางออนไลน์เนาะ พูดคุยกัน หรือเอ่อคุยกันติดต่อกันแล้วบังเอิญไปเจอฝรั่งที่เขาหัวหมอเนาะ อันนี้หมายความว่าเขาอยู่ในประเทศไทยนะ แต่ในการที่เราแอปคุยกันไง เขาก็จะไม่บอกนะว่าเขาอยู่ประเทศไทย ถ้าเกิดมีการนัดพบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อัน อันนี้เรา เราเองก็คิดว่ามันน่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าเราต้องรู้เนาะ บางทีเขาก็ติดต่อปุ๊บเขาก็จะบอกว่าฉันนะจะบินมาหาเธอที่ประเทศไทยนะ อุ๊ย เราก็หัวใจพองโต การที่เขาจะบินมาหาเราที่ประเทศไทยจริงๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาคงจะจริงจังกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว นัดเจอกัน อืม นัดเจอกัน เราก็รู้สึกแบบ ถ้าเราเป็นคนซื่อๆนะ ถ้าเราฟังมาน้อยๆนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะบินมาหาเราแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โห มันดีมากๆเลยอะ แต่ความเป็นจริงเขาอยู่ประเทศไทยนะ นี่เราต้อง เราต้องรู้ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอก เพราะบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงไง พอมานัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวนัดเจอกันที่โรงแรมนู้นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ คุณคิดไหมว่าการที่เราจะไปหาเขาเนี่ย คุณคิดไหมว่าคุณพร้อมที่จะไม่เสียตัว อันนี้เอาให้ดีๆนะ แต่ แต่การที่เราคิดว่าเขาบินมาหาเราเนี่ย เราต้องเรียกว่าเขาคงจะจริงจังสักระดับหนึ่งน่ะ ในความรู้สึกของผู้หญิงทุกๆคนเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะ พอเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ย เขาก็ไม่ได้แบบให้เราไปรับที่สนามบินนะคุณ <laughs> สังเกตด้วยนะ เขาก็มานัดเจอกันที่โรงแรม เขาก็พาเราไปอยู่ที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้เวลาด้วยกัน คือมันก็ไม่ออกไปไหนเลย มันก็พาอยู่แต่ในโรงแรมอยู่แต่บริเวณคือแบบ ถ้าเราเอ่อชอบเขาด้วยนะ อู้ย มันเอามันเลย เอามันเอาฟรี เอาแบบเต็มที่ เออ แล้วก็ไม่พาไปไหนเลยนะ อาจจะเอามันจนประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาอาจจะเออเดี๋ยวเราไป ไปผับกันนะพาเราออกไปเปิดหูเปิดตาทีนี้ความเริ่มจะแตก พอไปที่ผับก็เป็นผับประจำนะเอ๊ะเริ่มสังเกตว่าทำไมเขาพูดจาเหมือนสนิทกับคนในบาร์ผู้หญิงอะไรเงี้ยเหมือนเขาสนิทสนมแต่เราก็ไม่ได้คิดเยอะ พอผู้หญิงบาร์เขาก็ทักทายนู่นนี่นั่นเราก็มีความรู้สึกทำไมเหมือนเขาสนิทสนมแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเนาะเหมือนแบบอ๋อผู้หญิงไทยเขาคงจะชอบฝรั่งมั้งก็เออก็ให้เขาทักทายไปนะพอได้จังหวะแล้วก็จะมีผู้หญิงในผับก็มาพูดกับผู้หญิงไทยคนนี้นะบอกว่า เธอรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เขามาพาผู้หญิงมาเที่ยวที่นี่ เอ่อไม่ซ้ำหน้ากัน สองอาทิตย์มาปุ๊บก็จะเป็นผู้หญิงคนอื่น เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็คิดในใจว่า เอ่อผู้หญิงบาร์คนนี้อยากจะมาให้เราแตกแยกหรืออยากจะมาเอ่อ พูดไม่ดีกับ ผู้ชายฝรั่งหรือเปล่าอะไรเขาก็ไม่คิดมากนะจนกระทั่ง ผู้หญิงในบาร์ก็พูดทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวผู้ชายคนนี้พอ คุยกับเธอสักพักหนึ่งปุ๊บอีกสองอาทิตย์เขาก็จะมีผู้หญิงมาใหม่แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะบินกลับต่างประเทศนู่นนี่นั่นเขาบอกรายละเอียดฝรั่งคนนี้ทุกอย่างเลยเออผู้หญิงไทยก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะยังงงๆอยู่ไง นะคะพอได้ไปอยู่กับสามีเออได้ไปอยู่กับฝรั่งคนนี้ประมาณอาทิตย์กว่า ฝรั่งก็เริ่มบอกว่าฉันจะต้องบินกลับประเทศแล้วนะ เดี๋ยวเธอก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเราก็ติดต่อกันพูดคุยกันได้เดี๋ยวฉันมาใหม่ฉันก็ติดต่อเธออืม สาวไทยก็แบบ ใจไม่ดีตั้งแต่สาวบาร์คนนั้นพูดแต่ก็ไม่เป็นไรก็คงคงคิดว่าไม่มีอะไร พอผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาที่บ้านเนาะฝรั่งก็บอกเขาจะบินกลับไง พอมาที่บ้านปุ๊บ จะติดต่อฝรั่งคนนี้โอ้โดนบล็อกสิคะ <laughs> ติดต่อไม่ได้ค่ะผู้หญิงคนนั้นเลยผู้หญิงคนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า สงสัยผู้ผู้หญิงที่อยู่ที่บาร์คงจะพูดเรื่องจริงเพราะว่าทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ยมัน ผู้ชายคนนี้ก็จะทำประมาณนั้นเลยด้วยความอยากรู้ไงแต่ถ้าเป็นเราเราจะอยากรู้ไหมถ้าเราไม่มีเงินเราก็คงรู้ไม่ได้หรอกเพราะมันต้องใช้เงินเราต้องบินไปที่ภูเก็ตไปไปที่บาร์แห่งนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ไปนะแต่ว่าไปนั่งฝั่งตรงข้าม ก็ไปรอดู เอ่อก็หลายวันอยู่เผอิญ เจอจริงๆด้วยแล้วผู้ชายฝรั่งคนนี้ก็มากับผู้หญิงไทยคนอื่น อืมก็ไปหลอกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไรที่มันทะแม่งทะแม่งเราต้องสังเกตก่อนอย่างที่บอกอย่าเพิ่งเสียตัว ถ้าเราเสียตัวนี่เราหมดคุณค่าเลยนะ นะคะอันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่กฎเหล็กของเมียฝรั่งหนึ่งอย่าเพิ่งเสียตัวให้กับเขาในวันแรก หรือถ้าไม่มั่นใจ สังเกตให้เยอะๆก่อนนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้ผู้ชายคนนี้ก็อย่างที่บอกมันก็หลอกกินไปเรื่อยๆนะคะก็คงจะหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้อยู่ต่างประเทศเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ หลอกกินฟรีหลอกสาวฟรีเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีๆ ฝรั่งแบบนี้จริงๆอ่ะมันต้องเป็นการเตือนภัยนะ นะผู้หญิงคนนี้ก็ ก็เรียกว่าก็คงจะเสียรู้ไปแล้วล่ะ แล้วก็มาเตือนภัยสำหรับผู้หญิงคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะอันนี้เราก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็น ให้คิดสักนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย